สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญาจะมาทำอะไรด้วย
อัญญาจะมาทำอะไรคะ
อัญญาจะมาเก็บมะนาวใช่ไหม ไป ดูมะนาวเราเยอะมาก
ไม่มีที่จมอ่ะ
นะอัญญาไปเก็บซิมะนาวมีน้อยหน่าด้วยดูน้อยหน่าเราสิเห็นไหม น้อยหน่า อึ๊บนี่มะนาวเอาอัญญาเก็บสิเด็ดสิเอาลูกใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมแล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นเอาห่อกระดาษด้วยนะคะ
อืม
แช่ตู้เย็นจะได้เก็บไว้กินได้นานๆไม่เหลือง แต่เขาจะค่อยๆเหลืองแต่ว่าไม่เน่านี่ไงเห็นไหมไป ตาดูสินี่ไงบอกสิ เอาเอา ดูรองเท้า <laughs> ไหนมะนาวลูกใหญ่ไหม ไหนเท่าหน้าไหมหนูให้ป้าดูสิ ให้ป้าดูสิให้นับเท่าหน้าหนูไหม เท่ากันไหม
ไหนอ่ะ
เอาใส่ไว้ ปุ๊บ ไปเราไปเก็บอีกแล้วเอาไปล้าง แล้วก็ไปเก็บอีกเก็บอีก
แต่หัวโตใช่
ใช่ฝนเพิ่งหยุดตก
เอ้ย
ฝนเพิ่งหยุดตกอุ้ยข้างบนน่ะทำไงเอาล่ะอัญญา ข้างบนเห็นไหมอัญญาเอาได้ไหม นี่ไงเห็นไหม โอ้ยร่วง ร่วงโอ้ยลูกทางโน้นอีก ต้องเอาลูกเม่งๆใสๆ
ป้าป้าไปโดนอะไรมา
ไหน
เนี่ย เขียวๆอ่ะ
นะคะ ใบไม้ไง
ใบไม้
นี่ไงลูกเบ้อเร่อเลย โอ้
ของข้างบน
โหข้างในทำไงเอาล่ะ
มุดเข้าไปสิ
ฮะ ทำไม่ได้ ข้างในทำไงเอา อัญญามาช่วยแม่เก็บสิ ทำไมอัญญาไม่ช่วยเก็บเลย ไหน มาเก็บให้เพื่อนดูสิ อัญญาเก็บมะนาวเป็นไหม ไหนอัญญาเก็บมะนาวเป็นไหม
น่าจะแต่งกิ่ง
อัญญาเก็บมะนาวเป็นไหมนั่นไงลูกเบลอเลยเร็วๆเข้าไปเร็วๆนั่นน่ะเอ้ยเด็ดออกมา
ลองหนามเลยนะคะนะ
เอานั่นน่ะนะข้างล่างนั่นน่ะอ่ะ นี่ข้างล่างเออนั่นน่ะเอื้อมเข้าไปยกเข้าไปอีก เหยียบ อึ๊บเอานี่ไง เด็ด เด็ด เ
ไม่เห็นไม่เป็นหรอก
อออัญญาเด็ดไม่เป็นใช่ไหม
มีน้ำมีน้ำค่ะมีน้ำค่ะ
นี่น้ำ
มีน้ำด้วยค่ะมีน้ำด้วยค่ะ
ใช่ไหม
มาเก่งเก่ง
เมื่อเช้าเรา
จะดึงด้วย
อัน
อันนี้นะ
อันนี้โอ้ยมันจะหักแล้วใช่ไหมมันจะหักแล้วป้า โอ้อันนี้เราก็มา เก็บมะนาวเสร็จเราก็มาเก็บน้อยนา เห็นไหมคะน้อยนาได้เยอะมากเลยอันนี้น้อยนาหนังนะอร่อย
ว่าที่ต้นต้นจะหักแล้ว
ไปสิไปสิ
มารับกับป้าเสียมารับกับป้าเสีย
ไปไปรับไปรับไปรับไปเก็บมา ไปเก็บเลยค่ะ ไปเก็บเก็บ นั่นไงโอ้
เออ
โอ้ย
ไอ้
ไอ <laughs> ไปเก็บอะไรลูก
ฮะ
เก็บอะไรลูกนั้นลูกข้างหลังนู่น เอาข้างหลังมาเร็ว
น้อย
เอานี่นี่นี่มาจับป๊านี่อ่ะมาจับเอานี่นะ
ฮะ อ่ะจับเอากับป๋าดูจับเอา
นี่ข้างบนนี่ข้างบนนี่ข้างบนนี่
อึ๊บโอ้ไหนโชว์สิ ว้าว
โอ๊ย โอ๊ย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 
ใหญ่จังเลยเอามาใส่เข่งไว้เนาะ เอามาใส่ไว้
มองขึ้นมาสิลูกไหนมองขึ้นมามองขึ้นมา
นั่นน่ะนั่นน่ะหนูเดี๋ยวมันจะแทงตาเนี่ยนะ
มองขึ้นมาสิ
โน่นเอาไปเก็บมาอีกไอ้ที่ร่วงอยู่พื้นน่ะนะนะ
ลูกไหนอีกลูกไหนอีกเกี่ยวขึ้นมาสิ
ตรงนี้ดูยังไม่ทันแก่ดีเออเอามาไข่เอามา โอ้ อันนี้ก็คงจะกินไม่หมดคงจะได้ขาย ถ้ากินหมดนี่เบาหวานขึ้นแน่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเก็บมาหมดนั่นน่ะน่ะป้าเอาลงมาให้น่ะเร็วๆเข้า เร็ว ใช่อุ้ยโอ้มันเน่าเห็นไหมเน่ามันสุก มาค่ะ เอามาเร็วเอามาอีกนั่นน่ะข้างหลังหนูนั่นไง
มองขึ้นมาสิลูกไหนมันนี่น่ะ
หยิบมาสิ
มองไม่เห็นนี่ข้างบน จะได้เอาทีเดียว ไหนล่ะเห็นไหม
ข้างบนเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม มีไหมล่ะ
อันนั้นอันนั้นไม่สุกเหรอ
ใช่ไหม
อันไหน
ฮะนั่นน่ะตรงใต้
เนี่ยอันนี้อ่ะข้างล่างอ่ะ
นั่นน่ะ ป้าป้าข้างบนนั่นแหละเอาลงมาเลยนั่นน่ะมัน
ตรงไหนนี่เหรอ
ตามันห่างแล้วใช่
นี่เหรอ นี่เหรอเขาก็บอกเอ๊ะมองไม่เห็นเลย
โอ๊ย
นั่นน่ะแล้วก็เลยขึ้นไปข้างบนนู้นอีกเออ เอ้ยอัญญาถอยมาแล้วเดี๋ยวโดน
ข้างบนไหนนี่เหรอ
ร่วงใส่หัวใช่ เดี๋ยวร่วงใส่หัวลูก
มารับเราสิ
โอ้ย
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวลงง่าย
จะลงแล้วเหรอ
ข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ข้างนี้
ฝั่งนี้ก็เอาถึงอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ
โอ้แมว แมวมันเยอะจังเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกัน โล่งเลย ตัดกิ่งเขาดกใบใบใบเยอะมาก ส่วนอัญญาเหรอ ตาเอ๋ <laughs> กระโปรงดำหมดแล้ว ตายแล้ว อ้าวดำเล่นกับดำเหรอ เล่นกับดำเหรอคะ ตาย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 เอ้ยเอ้ยเอาพี่กี้ดูนะพี่กี้อะดำขุดอะไรอะดำขุดอะไรอะดำดำดำขุดขุด ขุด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  ขุดสิ
แม่แม่แม่ยำหมุน
อืมหมุนอะไรอัญญาเล่นอะไรลูกอัญญาเล่นอะไร
ยังไงที่ชาย
อืม
นี่คือฝุ่น
ไหนไหนน้อยหน่าหนูอะ อ้าวแล้วมะนาวหนูล่ะ โอ้ยไปเอามะนาวมาไป ไปถือมะนาวมาไปลูกไปได้เอาไปล้างกัน
มัน มันมันมันโดนหนาม
ฮะ
โดนหนาม
ใช่ ตอนนี้น้อยหน่าโล่งแล้ว มีไม่กี่ต้นเองนะคะเนี่ย ยังปลูกเพิ่มอีกนะปีนี้ ฝนกำลังลงเม็ดอีกแล้ว เดี๋ยวปีนี้ถ้ามีมะขาม เดี๋ยวจะพามาทำมะขามแช่อิ่มกันใช่ไหมคะอัญญาอัญญาชอบกินมาก ใช่ไหมเอ่ย
ใช่
อ้า ไปเราไปล้างมะนาวกันโอ๊ย น้ำทำอะไร โอ้โห ดำทำอะไรเนี่ยกระโดดใส่แม่เลย มา แม่ดำนี่ ใช่ไหมดำขี้เกียจเดินน่ะ ไปค่ะน้ำฝนเลยนะใช่ไหม
ใช่
ล้างตีนด้วย ล้างล้างค่ะล้าง ล้างล้างล้าง
ให้บอสบอสบอสเราให้แล้ว
เอาเหรอจริงไหม สะอาดเปล่า
สะอาด
นี่เราก็มาทำกันล้าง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 
ดัง
แล้วเราก็รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะ ดูดูดูเด็กดูเด็กเล่นน้ำ เด็กเล่นน้ำ เสร็จแล้วโอ๊ยพอแล้วมาล้างมือมามาล้างมือลูกมา พอแล้วค่ะมาล้างมือเร็ว นี่ไงคะน้องๆนี่เราก็เอากระดาษนะคะมาใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็หยิบมะนาวที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะใส่ใช่ใช่ใส่เหมือน ใส่เหมือนอัญญาเลยใช่ไหม อ่ะเก็บใส่ถุงนะคะเก็บใส่ถุงกระดาษใช่ เอาพอเต็มนะลูกเดี๋ยวมันยัดใส่ตู้เย็นไม่ได้เดี๋ยวแม่เอาถุงใหม่มาให้เต็มหรือยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนถุงใหม่ให้แป๊บนึงนะ อ่าใส่ให้เต็มเลยค่ะใส่ให้เต็มเลยค่ะยังพอใส่ได้อยู่ ใช่แล้วเราก็จะเอากระดาษปิดปากอีกรอบนึง เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วค่ะบอกเพื่อนๆสิเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ปากเปื้อนหมดเลยกินอะไรมา กินอะไรมาปากเปื้อน <laughs>
กะเพรา
สำหรับคลิปนี้อัญญาทำการเก็บมะนาวกับน้อยหน่านะคะ บ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ